ขั้นตอนต่อไปก็ จะเป็นการใส่ท็อป ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากเช่นกัน การใช้เวลา ก็ไม่นานนัก ครับ เสร็จแล้วก็ ใช้อุปกรณ์หกเหลี่ยม ขันมินิปิกล็อกตามจุดต่างๆ ซึ่งก็ใช้เวลา ไม่นานเช่นกัน